สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับน้องฝนเสรีไทยรถสวยนะคะ วันนี้นะคะนี่พามาชมในส่วนของรถตู้นะคะ ตอนนี้รถตู้เข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแวนโจลี่นะคะ มีทั้งตัว G และก็ตัว V นะคะ หรือว่าจะเป็น Toyota Commuter นะคะ ก็มีทั้งปี 2016 จนถึงปี 2019 เลยนะคะ มีทั้งเกียร์ธรรมดาและก็เกียร์ออโต้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเบาะผ้าหรือเบาะหนัง 9 ที่นั่ง 10 ที่นั่ง และ 14 ที่นั่ง เรามีให้เลือกมากกว่า 50 คันเลยนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้ามาดูรถได้ที่สาขาจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ ของน้องฝนมีทั้งหมด4สาขานะคะ มีที่กรุงเทพนะคะ มีนบุรีหนองจอกนะคะ บุรีรัมย์โนนดินแดงนะคะ แล้วก็จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่น้องฝนยืนอยู่ตรงนี้เลยนะคะ อยู่ที่สาขาสี่แยกตาปานนะคะ เดี๋ยวพามาชมรถตู้กันดีกว่า รถตู้นะคะ ตอนนี้ก็นี่พามาชมคันนี้ก่อนเลยนะคะ เป็นปี 2017 นะคะ ราคาเพียง 819,000 บาทนะคะ มาในส่วนของเกียร์ออโต้ ไปชมภายในกันดีกว่า ขออนุญาตเปิดภายในให้ดูนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ เกียร์ออโต้ เบาะผ้าสี่แถว 14 ที่นั่งนะคะ ดูข้างในสะอาดสะอ้านมาก สภาพพูดถึงก็สวยนะคะ ไม่มีรอยจงรอยเจิมนะคะ เพดานก็ทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เครื่องเสียงวิทยุแอร์ใช้งานได้ปกตินะคะนี่ เกียร์ออโต้นะคะนี่ดูได้เลยนะคะ คันนี้นะคะเป็นปี 2017 นะคะลูกค้าของน้องฝนนะคะ มีไฟแนนซ์รองรับทำป้ายเหลืองแล้วก็ป้ายฟ้าให้ด้วยนะคะ ไม่ว่าลูกค้าจะทำป้าย 30 หรือป้าย 36 นะคะ ของเราก็มีไฟแนนซ์รองรับนะคะ ไม่ต้องกังวลในส่วนตรงนี้ค่ะ มาพูดเกี่ยวกับเอกสารในการออกรถกันบ้างดีกว่านะคะ ระหว่างนี้ก็เอกสารนะคะ ไม่ว่าลูกค้าทำอาชีพไหนนะคะ ก็สามารถออกรถได้นะคะ ไม่ว่าจะอาชีพค้าขายข้าราชการเงินเดือนพนักงานบริษัทเงินเดือนเข้าบัญชีก็สามารถออกได้นะคะ มา ดูคันต่อไปคันนี้คันนี้ คันนี้นะคะเป็นปี 2017 นะคะ ราคาเพียง 779,000 บาท ไม่แค่หลักหมื่นเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวดูภายในสักนิดหนึ่ง โอ้ย เดี๋ยวฟังข้างหน้าดีกว่านะคะ คันนี้มาในส่วนของเกียร์ธรรมดานะคะ ดูภายในนะคะ สภาพสวยมาก ไม่ว่าจะเป็นเบาะนะคะ เพดานเราทำความสะอาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะแอร์เครื่องเสียงวิทยุใช้งานได้ปกตินะคะนี่ หน้าจอก็เป็นหน้าจอสัมผัสหน้าจอทัชสกรีนนะคะ ลูกค้านะคะไม่ต้องกังวลเลยนะคะ ว่าเครื่องเสียงไม่มีอะไรไม่มีเราทำมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ลูกค้าใช้งานได้ปกติทุกคันเลยนะคะ เดี๋ยวพามาชมในส่วนของเกียร์คันนี้ดีกว่า คันนี้คันนี้ คันนี้นะคะนี่พิเศษมาก เปิดภายในให้ดู คันนี้จะเป็นเบาะ VIP นะคะ เบาะหนัง 3 แถว 9 ที่นั่งนะคะ แบบนี้เลยค่ะ นี่มีลำโพงมาให้เรียบร้อยนะคะ คันนี้ก็มาในส่วนของเกียร์ออโต้ คันนี้เป็นปี 16.17 นะคะ ราคาเพียง 779,000 บาทเท่านั้น เป็นเครื่อง 3.0 GL นะคะ สีเทาคันนี้นะคะ นี่ เกียร์ออโต้นะคะ นี่เลยนะคะ ลูกค้าที่อยากได้นะคะ รถตู้นะคะ เอาไปขับขนส่งขับส่งนักเรียนนะคะ ก็สามารถมาออกรถกับน้องฝนได้นะคะ ของน้องฝนนะคะนี่ ผ้ามงผ้าม่านนะคะ ที่ทุบกระจกถังดับเพลิงเราก็มีมาให้ครบเลยค่ะ เดี๋ยวพาดูคันต่อไปอีก มีหลายคันเลยนะคะ ลูกค้า มีหลายคันมาก ลูกค้าอยากได้แบบไหนนะคะ ก็สอบถามมาได้ คันนี้บ้างคันนี้เป็นปี 16 นะคะ ราคา 789,000 บาท มาในส่วนของเกียร์ออโต้นะคะ นี่เลยนะคะ ของน้องฝนเป็นเบาะ VIP นะคะ 3 แถว 9 ที่นั่งนะคะ แบบนี้เลย นี่ ใครที่อยากได้รถตู้นะคะ ก็โทรหาน้องฝนนะคะ 0810932445 เบอร์นี้แอดไลน์ได้นะคะ ไม่อยากโทรอยากคุยไลน์ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ น้องฝนพร้อมรับสายพร้อมคุยตลอดนะคะ พร้อมดันลูกค้าไม่ว่าเอกสารแบบไหนประวัติแบบไหนนะคะ ก็สามารถเข้ามาคุยได้นะคะ ทุกอาชีพนะคะ ออกรถตู้ได้หมดเลยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะคะ นี่คันนี้ก็ที่นั่งเยอะนะคะ เป็นเบาะผ้า4แถว14ที่นั่งนะคะ ดูได้เลย มีถังดับเพลิงมาให้นะคะ นี่คันนี้นะคะ สวยมากมาในส่วนของเกียร์ธรรมดานะคะ ลูกค้านะคะไม่ต้องกังวลเลยว่ามาออกรถกับเสรีไทยออกยากนะคะ ไม่ยากค่ะ ลูกค้าอยากได้แบบไหนก็สามารถสอบถามได้นะคะ โทรหาน้องฝนนะคะ 0810932445 0810932445 เบอร์นี้แอดไลน์ได้เลยค่ะสำหรับลูกค้าคนไหนที่สนใจนะคะ สอบถามได้ประวัติดีออกรถในงบน้อยได้นะคะสำหรับวันนี้นะคะน้องฝนก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย